สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการ Gallery Show รายการที่จะนำเสนอเนื้อหาสาระจากนิทรรศการมาให้ทุกท่านได้สนุกสนาน ผ่านรูปแบบของกิจกรรม ซึ่งจะทำให้ทุกท่านเข้าใจเนื้อหาของนิทรรศการมากยิ่งขึ้นสำหรับวันนี้เราจะมานำเสนอเรื่องราวเกี่ยวกับ โทรเลขและรหัสมอร์สซึ่งอยู่ในพิพิธภัณฑ์เทคโนโลยีสารสนเทศ องค์การพิพิธภัณฑ์วิทยาศาสตร์แห่งชาติ โดยเรื่องราวจะเป็นอย่างไรนั้น ไปรับชมกันได้เลยครับ
และนี่แหละครับคือแรงบันดาลใจของแซมมัวมอสที่พลิกโฉมหน้าประวัติศาสตร์ของการสื่อสารระดับโลกที่มีความรวดเร็ว สามารถเอาชนะได้ทั้งระยะทางและเวลา สวัสดีครับทุกๆท่าน พบกับผมสมชายแสงสายแก้วในรายการ ไอ ที Gallery Show วันนี้เราอยู่ในโซนพื้นที่ของ การสื่อสารในยุคอิเล็กทรอนิกส์ยุคเริ่มต้น และเป็นส่วนหนึ่งของนิทรรศการพิพิธภัณฑ์เทคโนโลยีสารสนเทศครับ จากแรงบันดาลใจเพียงชั่วข้ามคืนของแซมมัวมอสทำให้เขาคิดค้น นวัตกรรมรูปแบบการสื่อสารรูปแบบใหม่ที่ใช้รหัสจุดและขีด แม้ว่าเขาจะเป็นจิตรกรแต่ด้วยความหลงใหลทางด้านวิทยาศาสตร์ ครั้งหนึ่งเขารู้จักกับชาลเอฟแจ็กสันผู้เชี่ยวชาญด้านแม่เหล็กไฟฟ้า และนี่เองครับคือจุดเริ่มต้นของการสื่อสารด้วยรหัสมอร์สรหัสที่ใช้จุดและขีดแทนตัวอักษรที่ต้องการส่ง มีความเร็วมากกว่าการส่งจดหมายด้วยบุรุษไปรษณีย์รหัสนี้ถูกคิดค้นด้วยแซมมัวมอร์สเราจึงเรียกว่ารหัสมอร์ส และการส่งข้อความในลักษณะนี้เรียกว่าการส่งโทรเลขครับ โทรเลขมีหลักการทำงานที่ง่ายมากครับเพียงแค่มีสถานีส่งและสถานีรับจากนั้นจะเชื่อมต่อสถานีทั้งสองเข้าด้วยสายนำสัญญาณที่เป็นสื่อนำไฟฟ้าจากนั้นสถานีส่งจะมีคันเคาะที่คอยกำหนดสัญญาณจุดและขีด ที่เป็นรหัสใช้แทนตัวอักษรหรือข้อความที่ต้องการส่งในส่วนของสถานีรับก็จะมีอุปกรณ์ที่คอยรับสัญญาณจุดและขีดที่เป็นรหัส จากนั้นก็แปลงมาเป็น ตัวอักษรหรือข้อความที่ได้รับอีกทีครับสำหรับโทรเลขสายแรกของโลกก็คือสายระหว่างกรุงวอชิงตันดีซีไปจนถึงเมืองมัลติมอร์ระยะทาง สามสิบแปด ไมล์หรือประมาณ หกสิบ กิโลเมตรคำแรกที่ใช้บน โทรเลขก็คือคำว่า What has God wrought ซึ่งหมายความว่าสิ่งที่พระเจ้าทรงกระทำหลังจากนั้นโทรเลขของมอร์สก็เป็นที่รู้จักและแพร่หลายกันอย่างทั่วโลกสำหรับประเทศไทยครับโทรเลขได้มีบทบาทมาตั้งแต่ปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสิบแปด ซึ่งตรงกับสมัยรัชกาลที่ ห้า โทรเลขสายแรกของประเทศไทยก็คือโทรเลขที่ใช้ระหว่างกรุงเทพกับเมืองสมุทรปราการซึ่งใช้งานในการแจ้งข่าวสารทางราชการ หลังจากนั้นครับได้มีการให้บริการแก่ประชาชนทั่วไปจนมาถึงวันที่ สามสิบ เมษายน ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด นับว่าเป็นการปิดบริการ การให้บริการโทรเลขอย่างเป็นทางการถือว่าเป็นการปิดตำนานโทรเลข หนึ่งร้อยสามสิบสาม ปีของโทรเลขไทย เป็นอย่างไรกันบ้างครับกับประวัติศาสตร์การสื่อสารด้วยรหัสมอร์สซึ่งเป็นจุดเริ่มต้นของมนุษย์ที่รู้จักการใช้ไฟฟ้า โทรเลขถือเป็นนวัตกรรมที่ได้รับการยอมรับไปทั่วโลกแล้วยังเป็นต้นแบบของการสื่อสารด้วยเทคโนโลยีอื่นๆอีกด้วย ก่อนจากกันในวันนี้ครับผมมีกิจกรรมมาให้ทุกท่านได้ร่วมสนุกคือการตอบคำถามครับคำถามมีอยู่ว่าท่านใดเคยพบเห็นการนำรหัสมอร์สไปใช้กับการสื่อสารในรูปแบบอื่นที่ไม่ใช่โทรเลขสามารถพิมพ์คำตอบคอมเมนต์ภายใต้คลิปวิดีโอนี้ได้เลยครับ สุดท้ายนี้ครับท่านใดสนใจโซนการจัดแสดงการสื่อสารในยุคของอิเล็กทรอนิกส์ยุคเริ่มต้นสามารถเดินทางมาได้ที่พิพิธภัณฑ์เทคโนโลยีสารสนเทศองค์การพิพิธภัณฑ์วิทยาศาสตร์แห่งชาติสำหรับวันนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ
สำหรับ Gallery Show ที่พี่นำมาฝากในวันนี้ ก็คงจะทำให้หลายท่านได้เข้าใจนิทรรศการมากยิ่งขึ้น สำหรับตอนต่อไปจะเป็นนิทรรศการอะไรนั้น มาติดตามกันได้ ทุกวันศุกร์เวลา เก้านาฬิกาทางเพจ NSMThailand กับรายการ Gallery Show สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่ในตอนหน้า สวัสดีครับ